กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายภูมิพัฒน์พชรทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมเขต1พรรคเพื่อไทย กับผมขอขอบคุณท่านรองเลขาธิการปปส.และเจ้าหน้าที่ พนักงานปปส.ทุกท่าน ที่ให้เกียรติ ทางสภาผู้แทนราษฎร ได้มารายงานผลการปฏิบัติงาน ของเจ้าพนักงานปปส.ในการปราบปราม ยาเสพติด ประจำปีพุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นผมขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน ที่ท่านได้สนใจใส่ใจสั่งการให้เร่งปราบ ยาบ้ายาเสพติด และน้ำกระท่อม ซึ่งทำให้ พี่น้องประชาชนของเราได้อุ่นใจมากขึ้น และขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ปปส.ภาค 4 ที่รับผิดชอบทาง จังหวัดนครพนม แม่ทัพภาคที่ 2 ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายอำเภอผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ตลอดจนตำรวจทหารทหารบกทหารเรือ นรข.ทุกท่านครับ ที่ได้ช่วยกันปราบยาบ้ายาเสพติด น้ำกระท่อมที่จังหวัดนครพนม จับได้แทบทุกวันปัจจุบันนี้ ยาบ้าที่ ข้าม แม่น้ำโขงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ต้องหลบเลี่ยงหนีไปเข้าที่จังหวัดอื่นๆ ผมก็อยากฝากรัฐบาลและปปส.ต้องปราบทั่วประเทศ เพื่อให้ลูกหลานของเราห่างไกลยาเสพติดครับ ตามที่เป็นข่าวพี่น้องเราสับสน ว่ายาบ้า1เม็ด2เม็ดหรือครอบครองได้ถึง5เม็ดไม่จับ นั่นคือทำให้เจ้าหน้าที่หลายคนก็สับสน แต่หลายหน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปส.ทุกท่านก็ได้ออกมาชี้แจงแล้ว ผู้ค้าผู้ขายมี พฤติการที่เป็นผู้ขายผู้ค้ายาบ้า1เม็ดก็จับครับเช่นที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม ภาพนี้ท่านแม่ทัพภาคที่2ส่งมาให้ผม และก็ มี2เม็ดที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมบ้านเกิดผมก็จับนะครับ นั่นคือสิ่งที่รัฐบาล ต้องปราบผู้ค้าผู้ขายยาบ้ายาเสพติดให้หมดไป ตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาล หลายท่านยังสงสัยว่า ไม่จับนั่นไม่ถูกต้องนะครับ และตามตัวเลขที่มีผู้ติดยาบ้า ของกระทรวง สาธารณสุข ที่ติดยาเสพติดทั่วประเทศ 1,900,000 คน อาการไม่หนัก 1,500,000 คน อาการหนักคลุ้มคลั่งหรือเป็นประเภทสีแดง ประสาทหลอนคิดว่าคนอื่นจะมาฆ่าตัวเองไป จะไปฆ่าคนอื่นหรือทำร้ายร่างกายมีอยู่ 400,000 คน ซึ่งตัวเลขจะต่างจากของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ของกระทรวงสาธารณสุขมีผู้ป่วยสีแดงที่คลุ้มคลั่ง 400,000 คน ส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีเพียง 32,000 คน ฝากท่านปปส.ท่านรองเลขาธิการ ได้ช่วยตรวจสอบตัวเลข ว่ามีผู้ป่วย อาการหนักอาการคลุ้มคลั่งสีแดง มีจำนวนเท่าไหร่กันแน่ ตามสายข่าวของตำรวจและปปส.บอกยาบ้ามาจากทางภาคเหนือ มาจากทางภาคใต้ แต่พี่น้องประชาชนในจังหวัดนครพนม ได้เสนอความเห็นว่าส่วนมากผลิตที่ประเทศเพื่อนบ้าน และข้ามแม่น้ำโขงมา เมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ไม่ได้ข้ามที่จังหวัดนครพนมแต่ไปข้ามที่จังหวัดบึงกาฬของท่านสสนิพนธ์คนขยัน 15 กระสอบกระสอบใหญ่ๆ ประมาณถ้าเป็นข้าวสารก็ประมาณ100 กิโลบรรทุกรถปิกอัพ รถกระบะ15 กระสอบเต็มท้ายรถ เต็มในแคป รวมแล้ว6 ล้านเมตร นั่นคือสิ่งที่ หลายคนสงสัยว่า ต้องผลิต ประเทศเพื่อนบ้านอยู่ ฝั่งตรงกันข้ามกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เราปราบได้มากจับได้มากมีการยึดทรัพย์ ยึดบ้านยึดที่ดินยึดรถ แต่ปัญหาที่ตามมาคือ เราไม่มีการบำบัด ลูกหลานของเราไม่มีการบำบัด ผู้ติดยาเสพติด เป็นเพราะ รัฐบาลที่ผ่านมาตัดเงินงบประมาณด้านการบำบัด ออกไป3 ปีเต็มๆงบประมาณในการบำบัด ตัดออกเหลือน้อยมาก ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 65 66 3 ปีที่ผ่านมาลูกหลานของเราที่ติดยาเสพติดไม่ได้รับการบำบัด มีเต็มในหมู่บ้าน ยกตัวอย่างที่ตำบลนางัว อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม ซึ่งข้อมูลของทางตำรวจและปปส.ตรงกัน มีผู้ค้าผู้ขายผู้ติดยาเสพติดกันมาก โดยเฉพาะคนที่ป่วยอาการหนักนะครับ ที่คลุ้มคลั่งประเภทสีแดงป่วยทางจิตเวช มีถึง 26 คน แต่โรงพยาบาลอำเภอจังหวัด โรงพยาบาลจิตเวช รพสต.แม้กระทั่งศูนย์มินิธัญลักษณ์ ก็ไม่มีเตียงที่จะรับผู้ป่วยอาการหนักอาการคลุ้มคลั่ง 26 คนในตำบลนางัวก็เลยต้องไปรับเพียงแต่ยาที่รพสต.มาทานมากินที่บ้าน บางคนอาการคลุ้มคลั่ง ตำรวจไปจับนะครับ ตำรวจโดนจอบฟันที่หน้า นั่นเป็นปัญหาให้พี่น้อง ประชาชนผู้ปกครองและตำรวจเป็นอย่างมาก จึงอยากให้ปปส.และทุกหน่วยงานได้เพิ่มเงินงบประมาณที่หายไป3 ปีเต็มๆได้กลับมารักษาลูกหลานของเราที่ติดยาบ้ายาเสพติดครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ